ผีเสื้อสวยค่ะทุกคน ผีเสื้อสวยมาก นี่นี่ถ่ายใกล้ๆมาให้ดูเลย เกาะอยู่ไม่บินเลยนะคะ สวยมาก เอ๊ะถ้า ดูสิ ดูสิ นี่ อืม สีสวยเนาะ เหมือนเป็นตัวอ่อนเพิ่งหัดบินอะ สวัสดีค่ะ ก่อนทำสวนคุณแม่น้องข้าวจะพาเพื่อนๆมาเก็บ นี่บลูเบอรี่ เริ่มสุก แต่ก็ยังมาช้ากว่านกนิดนึง เมื่อวานเห็นนะว่า โอ้ วันนี้จะมาเก็บ แล้วก็ทำสวนจนค่ำไม่ได้เอา ตะข่ายคุม ดูสิมาช้านกตอดไปแล้ว ดู นี่ขนาดยังไม่ยังไม่สีดำเลยนะคะ นกตอดไปแล้วเนี่ย กิ่งนี้นกตอดไปนี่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  ดูสิคะ นกนี่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบเอาตะข่ายมาคุมนี่ค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆมาเก็บด้วยกันเลย นี่แบบนี้เก็บไว้ เดี๋ยวทิ้งไว้ ทิ้งไว้เขาก็จะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำหมดแล้วเอาไปเลย นี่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 ดูดูดูบลูเบอรี่ อันนี้ปลูกค่ะ เนี่ยปลูกไว้ที่แปลงสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะ นี่ อันนี้เราต้องเก็บเลย เนี่ยอันนี้ลูกเล็กนะเนี่ย ลูกเล็กก็ก็สุกเร็ว นี่ แต่ลูกใหญ่นี่ รอแป๊บ นี่ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวต้องเอาตะข่ายมาคุม สุดยอดนก หืม เราไม่ทันได้คุมอ่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ เอ่อ ตะข่ายที่มีอ่ะ คลุมสตรอเบอรี่อะค่ะ สตรอเบอรี่เพิ่งจะเริ่มหมดฤดู สุดยอด สุดยอด นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ ยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นี่เราต้องเอาตะข่ายมาคลุมไว้ นี่ ต้นมันไม่ใหญ่นะคะ เพราะเราเพิ่งปลูก อุ้ยดูนี้ดกดก ดกไหมคะเนี่ย สุดยอด ว้าว ดกจริงๆ ดกมากเลยเนาะ ดู ทุกกิ่งเลยอะ ทุกกิ่งเลยค่ะเนี่ย ดกดก พักยกค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มามามา อันนี้ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ โอ้ย จาย่า เยอะมากเลย <laughs> ทำสวน ทำสวน นี่นี่มาชิมกัน มาชิมแบล็คเบอร์รี่กัน อืม อร่อย อันนี้ต้นนี้เพิ่งปลูก มันมีไม่เยอะหรอกค่ะเนี่ย แต่ว่าต้นที่ปลูกไว้นานแล้วยังไม่แก่ อันนี้มันอยู่ใต้พงหญ้านะคะ นี่ข้างในมันเป็นอย่างนี้ แบล็คเบอร์รี่อ่ะ เห็นไหมคะ มันอยู่ใต้พงหญ้านกก็เลยไม่กินอ่ะ อร่อย มันก็จะฟินแบบนี้นะคะ <laughs> ดาหญ้าไปด้วย เก็บกินไปด้วย อืม อันนี้ก็จะไม่เหลือได้ทำน้ำ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บต้นเยอะๆนั่นอีกค่ะ อร่อยมาก เก็บกินแบบนี้เลยทุกคน นี่ อืม ไม่ต้องล้างนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารฉีดยาอะไรทั้งสิ้น อืม อร่อย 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 เอ่อ ที่บอกว่าราสเบอร์รี่ป่านะคะ ตรงนี้มีสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เราไปเก็บพร้อมๆกันเลย เพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน ราสเบอร์รี่ป่าลูกมันก็จะจิ๋วหริวอย่างนี้นะคะ ลูกมันน้อยขนาดเจ้า ลูกมันจิ๋วหลิวอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันแซ่บค่ะทุกคน รสชาติแซ่บมาก อืม อืม ราสเบอร์รี่มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนะคะไอ้สีดำนั้นมันยังไม่ออก ยังไม่สุกค่ะ อืม สีแดง ไอ้อันนี้ไม่ดีแล้วข้างในอ่ะ เราก็ทิ้งไปซะ อืม มีนิดเดียว นี่อีก ตรงที่ถูกแดดค่ะทุกคนมันจะแดงเร็วมาก ไป เราไปทำสวนต่อ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ